สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ๆอาจจะงงนะว่าจุ๋มมาทำอะไร <laughs> วันนี้นะ จุ๋มจะพาพี่ๆนะคะ มาเรียนรู้กับต้นพันธุ์นะคะ การติดตาการเสียบข้างนะคะและการเสียบยอดนะ แต่ว่าในการขยายพันธุ์หม่อนเนี่ยหลักๆเลยจะเป็นการเสียบข้างและการติดตานะทำไมจุ๋มถึงมาในหัวข้อนี้ใช่ไหมเพราะว่า มันมีคำถามเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับการขยายพันธุ์แบบเนี้ยมันดีกว่าการปักชำยังไงเดี๋ยวจุ๋มยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวก่อนจะยกตัวอย่างนะ <laughs> ขอโชว์นะคะ ต้นพันธุ์ข้างหลังก่อนนะคะ อย่างสวยงามนะคะ อย่างสวยงามนี่นะคะ ถุงใหญ่มากถึงหน้าจุ๋มจะใหญ่นะ แต่ถุงก็ใหญ่ยิ่งกว่าเห็นไหมคะถุงใหญ่มาก เหตุผลที่จุ๋มใช้ถุงใหญ่เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมสังเกตจากจุ๋มดึงแบบนี้ได้เลยนะคะ การที่จับแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าระบบรากมันแน่นมากแล้วนะคะ และนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมจุ๋มถึงใช้ถุงใหญ่นะคะ เพราะว่า เวลาเราชำลงไปเนี่ยรากเขาจะเยอะนะคะ ถ้าเราใช้ถุงน้อยปุ๊บเนี่ยรากก็จะน้อยตามนะคะ เวลาลูกค้าไปปลูกเนี่ยพอรากเยอะปุ๊บเนี่ยเขาจะติดเร็วนะคะ จะติดเร็วจะโตเร็วนะคะเดี๋ยวจุ๋มให้ดูนะคะ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมจุ๋มต้องใช้ การขยายพันธุ์โดยการใช้ตอหมอนไทยนะคะ ตรงนี้ก็คือตอหมอนไทยนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าต้นติดตานะคะ ตรงนี้เป็นจุดติดตานะคะ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ ไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการติดตานะคะ ก็คือเอาตาของไต้หวันสตรอเบอรี่เนี่ยมาฝากไว้กับตอหมอนไทยนะคะ และระบบรากก็เป็นของหมอนไทยนะคะ พูดง่ายๆก็คือหมอนนอกนะ แต่ระบบรากหมอนไทย เอาสิอ่ะต่อนะคะ ต่ออ่ะยกตัวอย่างการเสียบข้างเดี๋ยวจุ๋มขอหาก่อนนะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะ การเสียบข้างก็คือนี่ค่ะ การเอากิ่ง หมอนนอกนะคะ มาเสียบข้างใส่กับตอหมอนไทยนะคะ เทคนิคเดียวกันเลย ระบบรากเป็นของหมอนไทยนะคะ นี่ทุกคนจะเห็นและสังเกตดูมือจุ่มถือแบบนี้ได้เลยนะคะ ถุงใหญ่มากนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักอีกเหมือนกันว่า ทำไมของจุ่มแพงกว่าเพื่อนนะอันดับแรกหนึ่งจุ่มใช้ถุงใหญ่กว่าเพื่อนชาวบ้านชาวช่องเขาค่าส่ง2ถุง2ถุงแบบนี้100 บาทแล้วนะคะ2ถุงแบบนี้ค่าส่ง100 บาทแล้วนะคะ อันนี้ไม่รวมค่ากล่องนะ อันนี้ไม่พูดถึงนะคะ จุ๋มเก็บแค่ค่าส่งเฉยๆนะคะค่ากล่องก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าจุ๋มแชร์กันนะคะแชร์กันนะคะ ถ้าก็คือถ้าเปรียบเทียบคุณภาพก็คือ เปรียบเทียบคุณภาพในระบบรากก็คือยอมจ่ายแพงหน่อยนะคะ แต่ว่าชัวร์แน่นอนนะคะ ชัวร์แน่นอน และ ต้น แตกตาออกมาความยาว 35-50 เซนนะคะ ไม่ใช่เพิ่งแตกตาออกมาแล้วขายนะ ไม่ใช่นะคะนี่ จุ๋มจับแบบนี้ได้เลยเห็นไหม อันนี้จากกิ่งแตกตาออกมาจุ๋มจับตรงตาได้เลยเขย่าแบบนี้ได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่า แน่นมากนะคะ แทบจะอยากรับประกันให้เลยแหละว่าเอาในภายใน1 เดือนนะเอาไปปลูกถ้ามันตายนะพี่ทักมาเลยแค่นั้นแหละนะ เนาะ และอีกแบบหนึ่งเสียบยอด หายากนิดนึงนะหายากนิดนึงเพราะว่าหม่อนเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะกับการเสียบยอดเท่าไหร่นะคะแต่ถามว่ามีไหมก็มีนะคะแต่หลักๆเนี่ยจุ๋มจะใช้วิธีการ อะไรอะเสียบข้างแล้วก็ติดตานะคะอ่ะมีต้นพันธุ์อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจุ๋มเอามาให้ดูนะคะอ่ะมาต่อค่ะและแบบนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคำถามที่จุ๋มเจอบ่อยมากนะคะตัวนี้เป็นต้นติดตานะคะตอหม่อนไทยเหมือนกันนะคะ รากทะลุแล้วนะคะ พี่ๆหลายท่านถามว่าน้องจุ๋มทำไมต้นแค่นี้ให้ผลแล้วนะคะทำไมมีผลมาด้วยแล้วนะคะอันดับแรกที่จุ๋มอยากให้พี่ๆมั่นใจเลยหนึ่งคือสายพันธุ์แท้ 100% นะคะออกมาแบบนี้เลยนะคะแต่ไม่ใช่ว่าต้นแค่นี้ให้ผลแล้วนะคะก็คือโดยธรรมชาติของหม่อนเนี่ยเขาจะเก็บสะสมอาหารอยู่ที่ตานะคะแล้วทีเนี้ยต้นที่จุ๋มไปเอามาเพื่อตีขยายพันธุ์อะ ตาตัวนั้นน่ะได้รับการสะสมอาหารเต็มที่ใบร่วงแล้วนะคะพร้อมจะแตกตาออกมาให้ผลแล้วแต่จุ๋มไปเอาตานั้นน่ะตัวที่มันยังไม่แตกตาเอามาขยายพันธุ์เอาเฉือนตาตัวนั้นปุ๊บแล้วจุ๋มก็มาฝากไว้กับตอหม่อนไทยนะคะพอเขาแตกตาออกมาปุ๊บเนี่ยในตานั้นมันมีผลของมันอยู่แล้วนะคะซึ่งมันได้มาจากต้นแม่ของมันนะคะพอแตกตามาเขาก็เลยเอาผลของเขามาด้วยนะคะซึ่งผลนี้พอสุกแล้วหมดแล้วนะคะเราต้องปลูกต้นนี้นะคะให้โตอายุได้ก่อนนะคะเขาถึงจะให้ผลอีกรอบนึงนะคะซึ่งผลนี้ไม่ได้เกิดจากต้นตัวนี้นะคะซึ่งมันเกิดจากต้นแม่เก่าของเขาซึ่งจุ๋มไปเอาตาเข้ามานะคะอันนี้อธิบายให้เข้าใจก่อนนิดนึงนะคะโห ถุงใหญ่มากเลยทุกคนค่ะ ยอดอวบๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะตัวนี้เป็นสายพันธุ์ไต้หวันแม่ช่อนะคะไต้หวันแม่ช่อแต่ส่วนมากเนี่ยหม่อนผลยาวเนี่ยขั้วเขาจะไม่ค่อยเหนียวนะคะเวลาจุ๋มจัดส่งไปเนี่ยหรือว่าก่อนจะจัดส่งเนี่ยเขาจะร่วงไปก่อนนะคะซึ่งจะไม่มีติดผลไปให้ลูกค้าซะส่วนมากนะคะแต่ถ้าเป็นดำออสตุรกีนะคะเดี๋ยวจุ๋มเลือกตัวใหญ่ๆก่อน นะคะดำออสตุรกีนะคะเขาเป็นหม่อนที่ขั้วค่อนข้างเหนียวนะคะนี่ขั้วค่อนข้างเหนียวนะคะจุ่มส่งแบบไหนผลก็ยังไปแบบนั้นนะคะถ้าส่งไปแบบนี้ปุ๊บเนี่ยใกล้จะสุกแล้วนะเริ่มจะเข้าแดงนะคะพี่เอาไปปลูกได้เลยนะคะพี่เอาไปปลูกได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาจะแดงแล้วเขาก็จะกลายเป็นสีดำพี่สามารถเก็บชิมได้เลยซึ่งดำออสตุรกีเนี่ยขั้วจะเหนียวแล้วก็ไม่ค่อยหลุดนะคะถ้าพี่ซื้อไปก็คือช่วงนี้ก็คือล็อตนี้จุ่มบอกเลยว่ามีผลเกือบทุกต้นนะคะสำหรับดำออสตุรกีก็คือซื้อไปแล้วก็แบบพร้อมที่จะได้ชิมเลยนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะพาพี่ๆนะไปดูต้นพันธุ์อื่นๆนะคะเพราะว่าตอนนี้จุ๋มมีพร้อมส่งอยู่ประมาณ7สายพันธุ์นะคะไปดูกันเลยตัวนี้คือกุต้นพันธุ์ของจุ๋มนะคะซึ่งในนี้นะคะ รวมทั้งในนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ7สายพันธุ์นะคะที่จุ๋มพร้อมส่งนะคะ ต้นพันธุ์เป็นยังไงเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะแข็งแรงแบบนี้ทุกต้นนะคะไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะต้นที่จุ๋มโชว์นะ แข็งแรงแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะนี่ ตัวนี้เป็นไต้หวันสตรอเบอรี่นี่แข็งแรงไปนี่นี่ไงเจอแล้วต้นเสียบยอดเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะอันนี้คือต้นเสียบยอดนะคะซึ่งปกติจะไม่ค่อยใช้นะคะส่วนมากจะใช้เป็นเสียบข้างกับติดตาเนาะนี่ แข็งแรงมากนะคะแข็งแรงมากๆเลยนะคะคือต้นใหญ่ๆอวบๆแบบนี้เลยนะคะมันไม่ได้เหมือน ที่เห็นขายกันทั่วไปนะที่แบบว่าเพิ่งงอกออกมาแล้วก็เอามาขายนะคะอันนี้คือต้นแบบอย่างใหญ่นะคะซึ่ง อันนี้คือยังไม่ส่งนะคะไซส์แค่นี้ยังไม่ส่งเพราะว่าต้นยังอ่อนเห็นไหมคะทุกคนค่ะแต่ว่าจุ๋มเอาออกมาเลี้ยงแดด 100% แต่เวลาส่งจุ๋มจะคัดต้นที่แข็งแรงแล้วนะคะให้เนาะนี่นะคะทุกต้นจะมีขนาดแบบนี้เลยนะจุ๋มบอกเลยว่า40เกือบ60เซนก็มีนะคะนี่ไต้หวันสตรอเบอรี่อย่างใหญ่นะคะอย่างใหญ่เลยทุกคนค่ะต้นสวยมาก โอ้โหโหดกว่านี้มีให้ไหมเนี่ยโหดกว่านี้มีอีกไหมเนาะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะคือล็อตนี้แบบ the best นะคะ the best สวยมากๆนะคะสวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวจุ๋มจะพาไปดู ม่วง N2 ว่าทำไมช่วงนี้ไม่มีส่งเดี๋ยวจุ๋มพาไปดูค่ะว่าเขาอยู่ที่ไหนกันนะคะม่วง
นี้นะคะ
N2 เราอยู่นี่ค่ะก็คือจุ๋มเพิ่งขยายพันธุ์เพราะว่า ต้นพันธุ์เพิ่งหมดไปนะคะก็เลยเพิ่งขยายพันธุ์แล้วก็เพิ่งแตกตาไม่ใช่เพิ่งแตกตาหลักแตกตามาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะตัวนี้เป็นต้นติดตาแล้วก็โอ้โหมีผลแบบยัวเยี้ยแบบนี้เลยนะคะซึ่งต้นเนี่ยมันยังไม่พร้อมส่งนะคะทุกคนถามว่ารากมายังมาแล้วนะคะรากมาแล้วแต่ว่า จุ๋มยังไม่กล้าดึงแบบนี้นะยังไม่กล้าถือดึงแบบนี้เพราะว่าถุงหนักมากสองต่อให้รากโผล่แล้วแต่รากยังไม่เต็มถุงนะคะจุ๋มยังไม่กล้าส่งนะคะและอย่างขนาดต้นยังไม่สูงนะคะในมาตรฐานของจุ๋มต้อง 35-60 เซนนะคะถ้าไม่ได้มาตรฐานขั้นต่ำอย่างน้อยต้อง35เซนนะคะถ้ายังไม่ได้ขนาดนั้นก็คือยังไม่ส่งนะคะนี่นะคะมีผลติดไปแบบนี้นะคะม่วง N2 ก็คั่วค่อนข้างเหนียวนะคะถ้าต้นพร้อมส่งเนี่ย พี่ๆอาจจะได้ต้นติดผลไปด้วยนะคะซึ่งดกมาก มีผลติดทุกต้นไปด้วยเลยนะคะแบบโอ้โหตะมุตะมีนะคะม่วง N2 เนี่ยจุดเด่นก็คือเป็นหมอนม่วงที่ผลใหญ่ที่สุดในบรรดาหมอนม่วงทั้งหมดนะคะแล้วก็ดกด้วยนะคะเพราะว่า เขาเนี่ยเกิดจากสายพันธุ์เชียงใหม่นะคะผสมกับสายพันธุ์ขาวตุรกีนะคะซึ่งเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ของ พี่หน่อยดีนะคะหรือนิตยาหน่อยดีนะคะพี่นิตยาหน่อยดีนะคะแบบต้องขอบคุณพี่เขามากๆเลยนะที่ได้ทำสายพันธุ์ เด่นๆแบบนี้มาให้เรานะคะนี่สุดยอดมากนะคะซึ่งอาทิตย์หน้าน่าจะพอพร้อมส่งนะคะเพราะว่าหม่อนเนี่ยพอเขาแตกตามาแบบนี้แล้วเขาจะโตเร็วนะคะโตเร็วนะคะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองอยู่นะคะเตรียมนะคะเตรียมนะคะอาทิตย์หน้าน่าจะพร้อมส่งนะคะตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จุ่มเอาต้นพันธุ์ไว้นะคะโอ้โหแบบรถนี้ดำออสตุรกีแบบต้นอวบๆเลยทุกคน แต่ตรงนี้ไม่ถือแล้วนะทุกคน <laughs> ถือตรงต้นเลยนะคะรับรองว่าแน่นมากนะคะแน่นมากๆเลยตัวนี้จะเป็นต้นติดตานะคะสังเกตว่าถ้าตอใหญ่ๆแบบนี้จุ่มจะใช้วิธีการติดตานะคะ นี่ดำออสตุรกีแบบมาพร้อมผลเลยทุกคนเกือบทุกต้นเลยนะคะเกือบทุกต้นเลยอ่ะจุ่มขอยันวางตรงนี้นะคะ ไต้หวันแม่ช่อทุกคน ออกมาเป็นช่อๆเลยนะคะ ออกมาเป็นช่อๆเลยนะคะ ซึ่งต้นพร้อมส่งมีแล้วนะคะ ไต้หวันแม่ช่อนะคะ มีแล้วนะคะ อันนี้ ขาวออสเตรเลียนะคะ ดกเหมือนกัน ดกไม่แพ้กันเห็นไหมคะ จะมาพร้อมเลยค่ะทุกคนค่ะ ดกมากๆนะคะ นี่ คือแต่ละต้นเนี่ย จุ๋มจะคัดนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่อยู่ไกลเชียงใหม่นราธิวาสหรือนครศรีธรรมราชเนี่ยจุ๋มจะคัดต้นแก่ๆให้ เพราะว่าเวลาไปถึงนะมันจะไม่เฉามากนะคะ แต่ถ้าพี่ที่อยู่ใกล้ๆส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงหรือ3วันถึงเนี่ยจุ๋มก็จะเอาต้นที่อวบๆยังอ่อนอยู่ให้นะคะ แต่ถามว่ามีผลข้อดีข้อเสียไม่มีค่ะดีเท่ากันเพราะระบบรากหมอนไทยเหมือนกัน